มาครับ เพื่อนๆต่อจากเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ก็คือจากอธิบายไปหมดแล้ว อันนี้ก็คือตกลงกับลูกค้าแล้ว ลูกค้าบอกจัดได้เลยนะ เอาตามมีตามเกิดนั่นแหละ ให้มันพอได้ใช้ได้ แล้วก็ถ้าพังก็จะทิ้งก็ซื้อใหม่นะ โอเค ก็อย่างที่เล่าให้ฟังครับ ถ้าจะประกอบแบบอันนี้ใช้ก็คือใส่ซีลกลับไปก่อนนะครับ ล้างก่อนนะ นี่ผมล้างแล้วนะ นี่ล้างแล้วนะครับเนี่ยได้แค่นี้แหละ นะ ล้างใส่ซีลกลับเข้าไปใหม่นะครับ นะ แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยที่มันรั่วนะ ไอ้น้ำมันดำที่มันเยิ้มนะ ผมก็ใช้ตัวนี้พัน พันสายยางช่วยนะ เนี่ย แค่พันเกลียวนี่แหละ นะครับ ประหยัดเงินที่สุดแล้ว พันเข้าไปช่วยนะ ก็ยัดเข้าไปแล้วก็มันแน่นแล้วครับ โอเค ทีนี้เราก็ ก็ไม่มีอะไร ประกอบเสื้อสูบเข้าไปได้เลยครับ แล้วเราก็ไปลองเครื่องได้เลยนะ เห็นไหมหัวหัวลูกสูบมันโยก มันหลวมนะ ทั้งก้านทั้งอันเนี้ย อันนี้ถ้าใครถามว่าพี่ไอ้เครื่องผมใส่สองทีก็เท่าเดิมแต่ทำไมลูกสูบถึงติดกันนี่แหละครับ เหตุผลก็คือตรงนี้แหละนะ โอเค ไปเดี๋ยวเราไป ประกอบกันต่อ เรามาดูตอนจบกันครับว่าจะเป็นยังไงนะ อาการเครื่องจะออกประมาณไหนนะ แค่นี้ครับ อันนี้ค่าทำสามร้อยนะ เพื่อนๆพี่ๆผ่าเครื่องเนี่ย หรือล้างประกอบให้ใหม่นะ ค่าอะไรก็ตามจริงครับ ตามนั้นเลย เปลี่ยนตัวไหนตัวไหนก็เช็คกันตามนั้น ไป ไปลุยกันให้เสร็จต่อครับ โอเคครับ ไป เราประกอบเสื้อลูกแหวนนะครับ จะลมน้ำมันนะ ใส่ปลาเกนนะครับ ถ้าปลาเกนเพื่อนๆคิดว่ามันจะเปื่อยง่ายนะ เวลาโดนน้ำเพื่อนๆก็อาจจะระวีทานะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ นะ เพื่อนๆก็อาจจะระบีนะ ถ้าอันที่มันเปื่อยง่ายนะ เพื่อนๆรู้สึกว่ามันจะเปื่อยละลายนะ ถ้าอันที่มันแข็งๆดูแล้วไม่เปื่อยไม่ละลายเพื่อนๆก็ไม่จำเป็นนะ ทาเวลาไม่ให้มันเปียกน้ำไม่ให้ความชื้นอะไรมันขึ้น มันจะได้ไม่ละลายง่ายนะ จะได้ไอ้นี่นะ ประมาณนี้เพื่อนๆนี่ก็แล้วแล้วนะครับ แค่นี้นะ เทคนิคลูกทุ่งลูกทุ่งบ้านๆเนี่ยนะ ก็ใส่ แล้วประกอบ เรียงแหวนครับ บีบกลับเข้าไปครับ กดเข้าไปครับ ยิงน็อตกลับเข้าไปครับ อ่ะผมขอปรับกล้องหน่อยนะ มองมุมบนดีกว่า มุมนี้มันไม่โอเคนะ โอเค เกะกะผม <laughs> แล้วก็ยิงน็อตครับสี่ตัว จะใส่กาวล็อกเกลียวกันคาวกันเอ้ยกันคาวกันคาย ช่วยก็ดีนะครับ หรือ โอเค เรียบร้อย แล้วก็ ผมก็จะแต้มกาวช่วยแล้วนะ ใส่ไปทีละตัวเลยนะ แต้มกาว นิดหน่อย ค่อยย้ำนะครับ เสร็จแล้วเราก็ย้ำครับย้ำน็อตนะ เลื่อนมานะครับ ลูกค้าโอเคให้เราตกลงทำนะผมถึงจะทำนะก็เลยล้างเครื่องอะไรให้นะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสรุปจบว่า เราเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับ ภายในเราเห็นหมดแล้วนะอธิบายไปแล้วนะครับว่าเป็นประมาณนี้ประมาณนี้นะเครื่อง ไม่ทนเครื่องลูกลายหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเราผสมสองทีเยอะก็ยังลายมันไม่ได้เกี่ยวนะครับมันเป็นแค่ที่ก้านมันหลวมกับสลักหัวลูกสูบมันหลวมนะ เออ อันนี้เราจะเปลี่ยนเยอะไปมันก็ มันก็จะไปเทียบราคาตัวใหม่นะ ลูกค้าก็จะไม่แฮปปี้นะครับอาจจะมองว่าซ่อมแพงนะ เออ อันนี้ผมทำได้ทุกสถานการณ์นะครับเอาเหมือนเดิมเอาดีกว่าเดิมเอาดีมากกว่าเดิมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ น็อตโครงสร้างก็หายไปหลายตัวนะเติมน็อตเติมอะไรอีกนะครับลูกยงลูกยางเทินโครงเทินเครื่องนะ ขาดเขิดอะไรอีกนะครับเติมเข้าไปนะ โอเคไปให้ดูเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวผมไปล้าง อุปกรณ์ต่อก่อนครับแล้วก็มาประกอบนะเดี๋ยวมาตัดสรุปให้ดูเลยนะว่าเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะอันนี้ให้ดูคร่าวๆนะคือใส่ซีลใส่นี่นี่ไปแล้วนะอธิบายไปแล้วว่า อะไรหลวมยังไงเซ็ตยังไงไล่ยังไงนะ ไปเรามาลุ้นกันว่าคาบูมันยัง มีชีวิตรอดต่อไปหรือว่า เจ๊งกระบงไปแล้วนะโอเคไปครับโอเคครับ มาต่อนะครับเพื่อนๆนะครับพี่ๆนี่ก็แสบสายน้ำมันเดี๋ยวจะติดเครื่องแล้วนะคาบูหมุนไปที่รอบครึ่งนะครับหมุนเข้าแล้วหมุนออกอยู่ที่รอบครึ่งนะ ก็ตั้งสเต็ปโรงงานเลยนะครับถ้ามันโอเคก็คือมันก็จบแล้วแหละแล้วก็ติดแล้วก็เบิ้ลได้นะเดี๋ยวจะไปลองเครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวจะสรุปอาการให้นะ โอเค อ่ะ อันนี้เรียบร้อยครับแต่มันมีน้ำอยู่ในห้องเครื่องอะไรนิดๆหน่อยๆนะไม่ได้ไล่จนแห้งนะเดี๋ยวเราไปลองสตาร์ทดู สวิตช์ก็ไม่มีนะ ไปเดี๋ยวผมเอากระดาษลังรอกัน ไปมาทางนี้เลยเพื่อนๆหน้าร้านเนี่ย อืม ไปครับลองเครื่อง ประกอบเสร็จลองเลย ค่อยไปประกอบให้เรียบร้อยทีหลังนะ โช้คครับสตาร์ท ติดแล้วนะครับดันโช้คกลับ ยังรวนอยู่นะเพื่อนๆ ยังไม่นิ่งนะครับ ยังรวนนะเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมเติมน้ำมันก่อนนะ น้ำมัน น้ำมันน้อยนะ เดี๋ยวเติมน้ำมันให้เต็มแล้วก็ เราก็มาเช็คดู เราก็มาจูนคาบูดูนะว่ามันได้ไหม เยอะหน่อยอัดควันหน่อย ผมตั้งกับรอบโรงงานนะครับ รอบครึ่ง เนี่ย แต่เนี้ยมันคดๆหน่อยนะ โกงๆนะ อ่ะเบาไปครับเร่งขึ้น อันนี้ถ้าไฟมันตึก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 อย่างเงี้ยครับเราจะ เคาะขั้วหัวเทียนเข้าไปหน่อยก็ได้นะครับ ก็มีไฟกับคาบูนไม่นิ่งครับสองอาการ ที่มันยังเป็นประมาณนี้นะครับก็คือนี่แหละ เดี๋ยวผมจะดูขั้วหัวเทียนว่ามันห่างไปหรือเปล่านะครับ ให้เสียงมันต่อเนื่องเลยมันก็ตึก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 สั่นมา โอเคเคาะให้ไฟมันชิดไปหน่อยนะ มาฟังอาการเสียงกันนะ ตะแคงอะไรได้ครบหมดแล้วนะครับ โอเคเพื่อนๆ เท่านี้ครับ เอาเท่านี้พอแล้วนะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรต่อแล้วนะครับ ทำแค่นี้พอแล้ว ถือว่าตัดก็ถือว่าตัดใช้ได้แล้วนะ ถือว่าโอเคแล้ว จะได้ไม่เปลืองงบสิ้นเปลืองมากกว่านี้นะ ก็ยังมี เสียงกระแทกตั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 กนิดๆหน่อยๆนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ถ้ามันยังใช้ได้ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนคาบูคาบู ไม่ต้องไปไล่คอยฟงคอยไฟนะ เออ ถ้ายังเลื่อยไม้เข้าดีก็เท่านี้โอเค ครับ ก็ อ่ะ มา เนี่ยครับ มาสรุปอาการกัน มาสรุปอะไรที่เปลี่ยนกันก็มีคอท่อนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ซีลข้อเหวี่ยง ที่หยอดกาวหยอดอะไรมานะ เห็นชัดนะเนี่ยคอท่อก็มีกาวมานะ ซีลข้อเหวี่ยง อันนี้ ปั๊มคาบูเรเตอร์ร้านคาบูนะ ลูกยางแท่นเครื่องนะ หลายตัวอยู่นะ ครับ ก็เครื่องก็จะได้ประมาณนี้นะ เรียบร้อยแล้วก็ปรับเซ็ตพอ พอประมาณนะ สายน้ำมันก็ไม่ถือว่าแตกแล้วนะ โอเค อันนี้เราก็ประหยัดงบให้ลูกค้าไปก่อนนะ โอเค ก็เท่านี้เพื่อนๆ ถ้าถูกใจก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ อันนี้เป็นการไล่เครื่องแบบยนต์แบบคร่าวๆนะ อ่า ทำตามงบประมาณนะครับ เอา เอาตามพอใช้นะ เออ อันนี้ก็ใส่ลูกยางแท่นคงแท่นเครื่องอะไรแน่นตึงนี่ล้างให้เรียบร้อยนะครับ อ่า เท่านี้เพื่อนๆ เท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ